สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SF Channel นะครับ วันนี้ผมได้ไปเที่ยวสวนนุชผมก็เลยถ่ายคลิปมาฝากแต่ผมไม่ได้พูดอะไรนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้ามานะครับ พอเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับ กระบองเพชรนะครับ ทางซ้ายมือ ขวามือมันเป็นอะไรอ่าอันนี้ก็คือกระบองเพชรนะครับ เป็นสวนกระบองเพชรที่จัดโชว์ทางทางเข้าเกตที่ ประตูเกตหลังของสวนนงนุชนะครับ
บางไปยืนน่ะ มีไอด้วย มีหมอกด้วย
พอเดินออกมาจากพ้นออกมาจากสวนนะครับ ก็จะมีสวนเอ่ออะไรนะกระบองเพชรเมื่อกี้นะครับ ก็จะมี ช้างนะครับ ทางด้านขวามือนี่ก็คือร้านขายกล้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นช้าง ใครไม่รู้จักให้ยกมือขึ้นด้วยนะครับ <laughs> ก็จะมีคนไปถ่ายรูปกับช้างเนาะผมก็ไปถ่ายมาด้วยก็ ก็กลัวอยู่นิดนึงอะเพราะว่ามันเอางวงมันอะกอดผม ทางซ้ายมือก็จะเป็นที่ต้นไม้ห้อยๆเต็มลง พอเดินออกมาจากตรงช้างนะครับ เดินเข้ามาก็จะมี ร้านอาหารแล้วก็จะมีสวนดอกไม้ที่ชื่อว่า Butterfly Hill นะครับ สำเนียงอเมริกาจะออกว่า Butterfly Hill ประมาณนี้เนาะอาจจะแบบไม่ ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแต่ก็ ได้อยู่ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะครับ ห้ามพลาดเลยครับกับจุดตรงนี้นะ แต่ว่ามาตั้งแต่เด็กแล้วผมก็ ไม่รู้จะหวือหวาอะไรนะ มันก็ทำใหม่ในส่วนหนึ่งแต่ตรงนี้ก็ไปตั้งแต่อนุบาล เอางี้ดีกว่า มันก็ไม่มีอะไรครับ <laughs> พอเดินออกจาก Butterfly Hill นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นอะไรสักอย่างนะเออมันก็เดินเข้ามา มันจะเป็นดงดงต้นไม้ไงเออสวนนงนุชมันก็เหมือน Garden by the Bay เนาะที่มันมีแต่ต้นไม้ อ่า Garden Garden by the Bay ที่สิงคโปร์ครับ อันนี้มันก็จะมีแบบนี้แหละครับ ก็ชมไปเรื่อยนะครับ พอเดินออกมาจากตรงนั้นปุ๊บก็ขึ้นสะพานมา ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่โซนของไดโนเสาร์หรือ Dinosaur Zone นะครับ ก็เป็นสะพานสูงประมาณ แปดร้อย เมตร พูดไปงั้นแหละ อ่ะนี่ก็เดินไปเรื่อยใหญ่มาก สวนเดินจนปวดเท้าครับว่าเอาง่ายๆ อ่ะก็เดิน เดิน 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 อันนี้คือป้ายบอกทางนะครับ ข้างซ้ายและข้างขวา ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับนี่ อันนี้คือไดโนเสาร์ เคยเห็นไหมครับ น้องๆทุกๆท่าน เคยเห็นไดโนเสาร์ไหมครับ ผมก็ไม่เคยเห็นตัวจริงครับ เคยเห็นแต่รูปปั้นพวกนี้นะครับ
มาดิ มองกล้องกับป้าด้วย ถ่ายกับธรรมะแล้วถ่ายกับธรรมะแล้วธรรมะถ่ายตรงนี้ชูสองนิ้ว เออสองนิ้วแล้ว นี่เอาก้ามมาธรรมะชูสองนิ้ว สองนิ้วสองนิ้ว สมาร์ทมีรูปบ้างยังเนี่ย มีรูปอะไรยังสมาร์ทไปยืนไปถ่ายให้เร็ว นี่ไปยืนตรงนี้ ทำยังไง ไปดูกันไปดูกันเร็วก้า
เดินไหวป่ะ เจอนี่ เจอนี่
โอ้ยล้มนะล้ม
โอ้ยเซแล้วก้าเซ
ไปมาดูเรื่อง
แดดไม่ออกแดดไม่แรงนะวันนี้
เหงื่อออกเลย
โอเคครับ มาถึงช่วงนี้แล้วก็คลิปมันก็จะสั้นเกินไปนะครับ เพราะว่าผมโดนใช้ถ่ายรูปนะ ก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกัน แต่ว่าหลังจากนี้ไปจะเป็นการแทรกภาพเข้าไปแทนนะครับ ก็ พร้อมแล้วก็ทำไมต้องพร้อมแล้ว ก็ไปดูกันเลยฮะ มีแต่ภาพฮะ ไม่มีวิดีโอแล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการดูคลิปไปเที่ยวในวันนี้ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับผู้ชมที่เข้ามาดูเป็นคนแรกเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ มีรูปแค่นี้แหละครับ